อะไรเนี่ย
ถ่ายคลิปค่ะ
ถ่ายคลิปป่ะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับตอนนี้อยู่กับร้านพี่ฟายมาแล้วนะผมวันนี้มีรถเข้าใหม่เยอะแยะเลยเนาะตอนนี้ก็กำลังเขาเรียกอะไรก่อน เรียงที่จอดรถเนาะตอนนี้ก็คือกำลังเรียงที่จอดรถนะครับก็คือรถเข้าใหม่ ทั้งนั้นเลยนะครับนี่เนาะรถเข้าใหม่นะครับตอนนี้ไฟก็ทำการจอดรถใหม่ก็คือจอดไม่ครบแล้วก็ทำการจอดเรียงนะครับผมนะพาลูกค้าดูอันนี้ก็คือเราทำคลิปทำอะไรไปหมดแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ทำคลิปอะไรไปหมดเรียบร้อยนะครับผมนะแต่ละคันตอนนี้ก็ยังว่างนะครับผมนะคันไหนที่ติดจองนะผมนะก็จะมีเขาเรียกอะไรแบบสติกเกอร์ใช่ไหมสติกเกอร์สีเหลืองๆติดไว้นะครับผมนะอันนี้ก็คือพี่ไฟก็กำลัง
ใช่ค่ะ
เรียงรถเนาะ
ใช่ค่ะ
เรียงรถเพื่อรอลูกค้าเข้ามาดูรถที่ร้านเนาะสามารถเข้ามาดูที่ร้านได้นะครับผมร้านของพี่ไฟมาแล้วนะครับผมนี่ก็จะจัดเป็นเซตไว้ทรงไว้เนาะสีน้ำเงินสีน้ำเงินประมาณนี้แหละครับผมนะ สีแดงสีแดง ประมาณนี้แหละครับเนาะจัดทรงจัดเซตอะไรไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเวลาลูกค้าเข้ามาดูที่ร้านก็จะได้เขาเรียกอะไรก่อน
จะได้
สะดวกเนาะจะได้สะดวกสบายนะครับอันนี้คือรถร้านพี่ไฟมาแล้วนะผมใครที่หาอยู่นะสามารถทักแชทเข้ามาได้แฟนเพจ
ใช่ค่ะ
Facebook พี่ไฟมาแล้วนะครับผมนะชื่อบัญชีต้องเป็นร้านพี่ไฟมาแล้วเท่านั้นนะครับผมนะร้านพี่ไฟก็มีรถหลากหลายรุ่นหลากหลายรูปแบบมาเข้ามาเนาะก็จะมีทรงเชงนะครับผมนะเป็นทรงเชงครับผมนะอันนี้ก็ทรงเชงเนาะอันนี้ก็จะเป็นตลอเนาะตลอแล้วก็คันนี้ก็จะเป็นจัดทรงเฉยๆเนาะจัดทรงคันนั้นติดจองครับมีป้ายเหลืองติดจองคือรอลูกค้ามารับเนาะ
คันดำติดจองนะคะคันนี้ค่ะ
ติดจองแล้วผมเรารอจัดส่งเนาะ
อันนี้ว่าง อันนี้ LED สตาร์ทมือนะคะ
บ้าง อันนี้คือเพิ่งเข้าใหม่เลยนะเนี่ย
ส่วนคันนี้ก็สตาร์ทมือนะคะ
สตาร์ทมือด้วยนะผมตัวนี้เป็นตัว LED เนาะ
ใช่ค่ะ
LED ตลอคันนี้กล่อง remap มาด้วย
ขับดีชอบ LED
ใครได้คันนี้ไปถือว่าคุ้มบอกเลยนะคุ้มไม่พอผมก็คือรถยางใหม่ด้วยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
รถใหม่วิ่ง10,000 กิโลเองนี่12,000เองคันนี้วิ่ง12,000ระบบไฟระบบอะไรใช้ได้หมดเลยคันนี้เนาะนี่คือพามาดูบรรยากาศคร่าวๆหลายคนบอกไม่ค่อยเห็นพี่ทำคลิปรีวิวเลยช่วงนี้นะครับผมนะก็พยายามทำอยู่นะอยากจะทำทุกคันแต่บางทีทำไม่ได้เนาะก็เพราะว่ามันก็มีภารกิจอย่างอื่นด้วยเนาะมีไปหาลูกค้าไปรับรถไปอะไรนะผมก็อาจจะไม่ทำทุกคลิปแต่รถคันไหนที่เราโพสต์ที่ร้านแล้วนะคือมีพร้อมขายนะมีพร้อมขายนะผมใครอยากจะได้นะสามารถทักแฟนเพจมาได้เลยเนาะ Facebook พี่ไฟมาแล้วครับผมนะนี่ชื่อบัญชีต้องเป็นร้านพี่ไฟมาแล้วเท่านั้นครับผมนะนี่พร้อมขับน้อยบ้างเข้าใหม่เท่าไหร่2 4 6 คันเนาะเข้าใหม่6 คันนะผมนะสามารถทักแชทเข้ามาได้ครับผมขอบคุณมากครับ